สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมีดีที่ KU.CSC ตอนนี้เราอยู่ที่อาคารเทคโนโลยีสารสนเทศ หรืออาคารเก้าค่ะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของห้องสมุด ห้องสมุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ นอกจากนี้ยังมีห้องประชุมระพีสาคิกรองรับ ห้าร้อย ที่นั่ง และที่สำคัญยังเป็นออฟฟิศของหน่วยงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ งานทะเบียนและประมวลผล หน่วยแนะแนวและรับเข้า รวมถึงหน่วยงานกิจการนิสิต และนี่คือห้องสุดท้ายค่ะ หน่วยงานด้านทุนการศึกษาสำหรับน้องๆนิสิตใหม่และนิสิตปัจจุบันที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องทุนการศึกษาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร วันนี้พี่ซินดี้จะพาน้องๆมาทราบข้อมูลกันค่ะ เชิญด้านในกันเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เจนนี่นะคะ หรือพี่เจนนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่นักวิชาการศึกษานะคะ ที่ดูแลด้านทุนการศึกษาของทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครสำหรับงานที่พี่เจนสังกัดอยู่นะคะ จะเป็นงานกิจการนิสิตนะคะ สังกัดอยู่ที่กองบริหารวิชาการและนิสิตนะคะ ในส่วนของงานกิจการนิสิตเนี่ยนะคะ เราก็จะดูแลเกี่ยวกับบริการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับนิสิตนะคะ รวมถึงการดูแลชีวิตความเป็นอยู่นะคะ ดูแลเกี่ยวกับ เรื่องของกิจกรรมที่ให้นิสิตทำเสริมหลักสูตรระหว่างเรียนนะคะ เกี่ยวกับการพัฒนาน้องๆนะคะ เพื่อให้มีความพร้อมในเรื่องของการเรียน แล้วก็การออกไปสู่สังคมนะคะ ตลอดถึงบริการต่างๆ ที่มีของงานกิจการนิสิตนะคะ เรื่องทุนต่างๆนะคะ เรื่องกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษานะคะ เรื่องเกี่ยวกับ นิสิตที่มีความพิเศษทางด้านร่างกาย เช่นนิสิตพิการนะคะ ก็ดูแลเรื่องความเป็นอยู่ของน้องๆ รวมถึงน้องๆที่มีปัญหาด้านสุขภาพโดยเฉพาะสุขภาพจิตใจนะคะ ซึ่งเราก็คอยดูแลให้คำแนะนำโดยจะมีนักแนะแนวที่มีความเชี่ยวชาญ คอยให้คำแนะนำปรึกษาน้องๆด้วยนะคะ ในส่วนที่พี่เจนดูแล ทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทุนการศึกษานิสิตโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็เกี่ยวกับทุนที่ได้รับยกเว้นค่าเล่าเรียนนะคะ หรือว่าเป็นทุนจากทั้งของหน่วยงานภายในของมหาวิทยาลัย หรือว่าหน่วยงานภายนอกทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะ ก็ดูแลในภาพรวมของทุนเหล่านี้สำหรับทุนการศึกษาของทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครเนี่ยจะมีหลากหลายรูปแบบมากนะคะ ในส่วนของ นอกเหนือจากทุนยกเว้นค่าเทอม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามโครงการของรับเข้านะคะในเรื่องทุนเรียนดีเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยเรายังมีทุนอื่นๆถ้าน้องๆเข้ามาเรียนแล้วไม่ได้รับทุนนี้หรือไม่ได้ผ่านเข้ามาในโครงการนี้นะคะยังมีทุนอื่นๆรองรับอีกหลายรูปแบบนะคะเป็นทั้งทุนที่ได้รับยกเว้นค่าเล่าเรียนนะคะเป็นทุนที่ให้เปล่าแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะหรือบางทุนเนี่ยอาจให้เปล่านะคะแต่ว่าอาจจะมีเงื่อนไขบางส่วนเช่นการให้ไปฝึกงานแต่ก็เป็นประโยชน์กับน้องๆในเรื่องของการเพิ่มประสบการณ์ในการเรียนรู้ของน้องๆนะคะก็จะมีหลายรูปแบบนะคะแล้วก็จะมีทั้งทุนแบบต่อเนื่องแล้วก็เป็นทุนให้เปล่ารายปีด้วยค่ะสำหรับทุนทางด้านต่างประเทศเนี่ยก็จะมีทุนแลกเปลี่ยนต่างๆนะคะที่จะผ่านมาทางกองวิเทศสัมพันธ์ของทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะแล้วก็ช่องทางของทุนเหล่านี้เนี่ยก็จะมีทั้งแลกเปลี่ยนแบบระยะสั้นนะคะหรือว่าเป็นแบบ take course แบบเป็นทั้งเทอมอะไรเงี้ยก็มีนะคะแต่ว่าตัวนี้ก็ต้องยึดขึ้นอยู่กับความสามารถของน้องๆที่จะปรึกษากับพี่ๆที่ดูแลเกี่ยวกับงานวิเทศสัมพันธ์นะคะเพื่อที่จะศึกษาข้อมูลว่าคุณสมบัติของน้องเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมที่จะไปเรียนต่างประเทศในลักษณะนี้นะคะลักษณะแลกเปลี่ยนต้องมีความรู้ภาษาหรือว่าด้านใดบ้างแล้วก็ ต้องศึกษาว่าวิชาการที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาที่เราเรียนเนี่ย มีส่วนเกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยที่เราจะไปเรียนมากน้อยยังไงนะคะก็อันนี้ก็ต้องศึกษารายละเอียดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า มีหลายประเทศมากนะคะพี่ซินดี้ก็คือทั้งญี่ปุ่น ทั้งโซนยุโรปนะคะแล้วก็โซนเอเชียมีเยอะค่ะมีมาเรื่อยๆเบื้องต้นนะคะน้องๆต้องเป็นคนที่มีความประพฤติดีก่อนข้อแรกนะคะประพฤติดียังไงประพฤติดีคือ ไม่มีความประพฤติเสื่อมเสียนะคะแล้วก็สองนะคะเป็นคนที่มีความขยันตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียนนะคะความตั้งใจเนี่ยจะเป็นส่วนเสริมที่จะทำให้ผู้ให้ทุนการศึกษาเนี่ยเขา เห็นความ น่ารักนะคะเห็นความเหมาะสมที่จะให้การสนับสนุนทุนการศึกษาแก่เรานะคะแล้วก็หลักๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของความขาดแคลนนะคะที่ทางทุนเขาจะพิจารณาก็คือ หลายๆทุนเนี่ยจะช่วยเหลือน้องๆที่มีความเดือดร้อนจากสภาพครอบครัวหรือว่ามีปัญหาฉุกเฉินด้านต่างๆนะคะอย่างเช่นโดยเฉพาะเรื่องค่าใช้จ่ายทางการศึกษานะคะแต่ว่าถ้าน้องๆมีคุณสมบัติด้านอื่นเพิ่มเติมอย่างเช่นนะคะมีความรู้ความสามารถมีผลงานนะคะที่ไปได้รับการประกวดแข่งขันนะคะหรือว่าการทำกิจกรรมเพื่อสังคมก็สำคัญมากๆนะคะกิจกรรมที่ทำประโยชน์หรือว่าจิตอาสาให้กับชุมชนองค์กรหรือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยเก็บสะสมผลงานเหล่านี้ไว้นะคะระหว่างเรียนเนี่ยจะช่วยให้เรามีโอกาสที่จะได้รับทุนการศึกษาเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ หลายๆทุนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะดังนั้นเมื่อกล่าวไปข้างต้นแล้วเนี่ยว่า กิจกรรมเสริมหลักสูตรที่ทำระหว่างเรียนเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะดังนั้นเนี่ยเรียนอย่างเดียวไม่พอนะคะเราต้องทำกิจกรรมแล้วก็ทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคมด้วยนะคะในส่วนนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับหลายๆทุนที่อยากให้นิสิตที่ขอทุนการศึกษาเนี่ยนำเสนอผลงานตัวนี้ให้ทางทุนได้พิจารณานะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจในการให้ทุนเนื่องจากอยากให้น้องๆเนี่ยมีจิตสำนึกที่ดีในการช่วยเหลือสังคมแล้วก็ผู้อื่นเป็นหลักที่สำคัญเรื่องหนึ่งในการที่จะสนับสนุนทุนการศึกษาค่ะสมัครขึ้นทะเบียนขอรับทุนการศึกษานะคะสำหรับการขึ้นทะเบียนขอรับทุนการศึกษาเนี่ย สมัครได้ทุกชั้นปีนะคะแล้วก็สมัครได้ปีละหนึ่งครั้งนะคะเพื่อแจ้งความประสงค์ว่าน้องๆเป็นผู้ที่มีความเดือดร้อนนะคะมีคุณสมบัติดีเด่นต่างๆตามที่พี่เจนเล่ามานะคะเพื่อที่จะ ขอความช่วยเหลือหรือว่าขอรับการสนับสนุนด้านทุนการศึกษานะคะคือสมัครขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยจะเป็นการสมัครในรูปแบบออนไลน์นะคะเมื่อสมัครแล้วเนี่ยประวัติของน้องๆเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในฐานข้อมูลของเจ้าหน้าที่นะคะหลังจากนั้นเนี่ยจะมีการ ประกาศรายชื่อเพื่อให้น้องเข้าไปสัมภาษณ์ที่คณะนะคะแล้วก็ทำการคัดเลือกน้องๆที่เหมาะสมที่จะได้รับทุนการศึกษาหลังจากนั้นเนี่ยตลอดทั้งปีนะคะมหาวิทยาลัยจะมีทุนการศึกษาต่างๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะซึ่ง ทางคณะเนี่ย จะพิจารณาคัดเลือกน้องๆที่ขึ้นทะเบียนไว้แล้วเนี่ยเพื่อส่งรายชื่อให้รับทุนการศึกษาต่างๆเรียงตามลำดับที่น้องๆมีสภาพปัญหาความเดือดร้อนนะคะก็ตามความเหมาะสมแล้วก็ดุลพินิจของทางคณะซึ่ง โอกาสที่น้องๆจะได้รับทุนเหล่านี้ก็มีค่อนข้างสูงนะคะ สำหรับทุนภายในของทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เราเองนะคะจากที่เราจะมีการรับสมัครขึ้นทะเบียนน้องๆนะคะเพื่อขอรับทุนการศึกษาเพื่อเพิ่มโอกาสในการขอรับทุนของน้องๆแล้วเนี่ยนะคะทุนของมหาวิทยาลัยที่จะให้สำหรับนิสิตกลุ่มที่สมัครขึ้นทะเบียนเนี่ยก็จะเป็นทุนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะซึ่งประกอบด้วยเงินดอกผลหรือว่าเงินสมทบจากหน่วยงานผู้ให้ทุนต่างๆนะคะที่สนับสนุนทุนการศึกษามาให้กับน้องๆนะคะมูลค่าทุนแต่ละปีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะก็ช่วยเหลือน้องๆเพื่อที่จะให้มีขวัญและกำลังใจในการเล่าเรียนซึ่ง แต่ละปีเนี่ยก็จะให้จำนวนหลายสิบทุนนะคะสำหรับทุนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะนอกจากนี้อะค่ะทางมหาวิทยาลัยเราก็ยังเห็นความสำคัญนะคะในเรื่องของการส่งเสริมและให้กำลังใจน้องๆที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ทางการศึกษาแล้วก็มีผลการเรียนที่ดีนะคะสำหรับทุนที่มหาวิทยาลัยให้การสนับสนุนน้องๆเพิ่มเติมนะคะก็จะเป็นทุนที่ได้รับยกเว้นค่าเล่าเรียนนะคะสำหรับน้องๆชั้นปีที่หนึ่งเนี่ยเรามีทุนฉลองสมโภชพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชตินะคะซึ่งน้องๆจะ สามารถรับการคัดเลือกจากทางคณะนะคะเพื่อเสนอรายชื่อเข้าไปขอรับทุนจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยนะคะน้องที่ได้ผ่านการคัดเลือกจากมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยจะได้รับการยกเว้นค่าเล่าเรียนนะคะรวมถึงได้รับทุนสนับสนุนเป็นเงินค่าใช้จ่ายรายเดือนด้วยนะคะเป็นเดือนละ สามพัน บาทตลอด สี่ ชั้นปีที่เรียนอยู่นะคะก็จะช่วยให้น้องๆมีขวัญกำลังใจไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับผู้ที่ได้รับทุนนะคะนอกจากนี้เนี่ยนะคะเมื่อน้องๆขึ้นชั้นปีอื่นๆหรืออยู่ระหว่างชั้นปีที่หนึ่งเนี่ยน้องยังสามารถสร้างผลงานนะคะที่มีความโดดเด่นด้านต่างๆนะคะที่มหาวิทยาลัยจะสนับสนุนเป็นเงินยกเว้นค่าเล่าเรียนนะคะค่าบำรุงการศึกษา ต่างๆหรือว่าค่าหน่วยกิตค่าบำรุงคณะนะคะยกตัวอย่างเช่นน้องๆที่มีความประพฤติดีนะคะถูกเสนอชื่อจากทางคณะให้เป็นผู้ที่มีความประพฤติดีเด่นนะคะน้องๆก็จะได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมการศึกษาต่างๆนะคะน้องที่มีผลงานดีเด่นด้านกิจกรรมเสริมหลักสูตรบางคนเก่งกิจกรรมนะคะเคยทำกิจกรรมในระดับมัธยมมาแล้วมาทำผลงานเพิ่มเติมนะคะมีการไปประกวดแข่งขันหรือทำกิจกรรมแล้วได้รับ การเชิดชูผลงานต่างๆระดับชาติระดับนานาชาตินะคะน้องจะได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมการศึกษาค่าบำรุงมหาวิทยาลัยนะคะค่าหน่วยกิตตามเงื่อนไขของการให้ทุนนะคะยังไม่หมดนะคะสำหรับทุนนี้เรียกว่าทุนส่งเสริมค่านิยมที่ดีของนิสิตเนี่ยยังมีในเรื่องของการเรียนดีได้ เอ ห้า ตัวค่ะถ้า เอ ห้า ตัวเนี่ยก็จะได้รับยกเว้นค่าหน่วยกิตด้วยนะคะ เอ ห้า ตัวสำหรับน้องๆที่มีผลการเรียนดีเนี่ยสามารถ ขอรับทุนได้ทุกเทอมเลยนะคะเมื่อน้องๆมีผลการเรียนออกมาแล้วอยู่ในเกรด A เนี่ยห้าตัวเนี่ยจะได้รับการประกาศรายชื่อให้ได้รับทุนนี้ด้วยนะคะ ยังไม่หมดเลยค่ะคนที่มีความสามารถด้านกีฬานะคะก็ยังสามารถไปสร้างผลงานที่โดดเด่นด้านกีฬานะคะแล้วก็ได้รับรางวัลนะคะได้รับระดับชาติระดับนานาชาติในการแข่งขันเนี่ยก็ยังสามารถได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมการศึกษาค่าหน่วยกิตตามลำดับได้เช่นกันนะคะจะเห็นได้ว่าสำหรับทุนด้านการส่งเสริมค่านิยมที่ดีเนี่ยมี สี่ห้า ประเภทที่ช่วยเหลือน้องๆนะคะก็ให้น้องๆสามารถสร้างผลงานตลอดที่เราเรียนอยู่ที่นี่แล้วก็ขอรับทุนการศึกษาได้นะคะ นอกจากนี้ยังไม่หมดเลยนะคะยังมีทุนที่เป็นความภาคภูมิใจของตัวน้องๆแล้วก็ครอบครัวนะคะซึ่งน้องๆที่จะได้รับทุนนี้เนี่ยก็คือผู้ที่มีผลการเรียนดีเด่นสูงสุดของทางคณะนะคะ สำหรับนิสิตที่อยู่ชั้นปีที่สามก็คือรางวัลเรียนดีทุนภูมิพลนะคะซึ่งจะถูกคัดเลือกจากทางคณะเพื่อให้ได้รับทุน จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อปีแล้วก็ได้รับ ประกาศเกียรติบัตรเพื่อเชิดชูน้องๆให้ได้รับพระราชทานทุนนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงกับน้องๆและครอบครัวด้วยอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของทุนของมหาวิทยาลัยเราค่ะในส่วนของ ทุนการศึกษาพิเศษอีกส่วนหนึ่งนะคะของทางมหาวิทยาลัยของเรานะคะก็คือทุนที่สนับสนุนน้องๆที่มีความบกพร่องทางด้านต่างๆโดยเฉพาะทางด้านร่างกายนะคะก็คือทุนอุดหนุนสำหรับนิสิตพิการนะคะซึ่งณตอนนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยเราเปิดรับน้องๆที่เข้าสมัครเข้าโครงการนี้นะคะก็คือเป็นโครงการที่เปิดสาขาต่างๆที่เกี่ยวข้องที่เปิดรับสมัครน้องๆในกลุ่มนิสิตพิการต่างๆทางด้านร่างกายนะคะแต่ก็ขอให้น้องๆเนี่ยพิจารณาในเรื่องของความพร้อมนะคะที่จะมาเรียนนะคะอย่างแรกก็คือความพร้อมที่น้องๆสามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้นะคะยกตัวอย่างเช่นการเดินทางหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันเพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคในการเรียนมากเกินไปนะคะสำหรับน้องๆที่เข้ามาตามเงื่อนไขโครงการของการรับเข้านิสิตในกลุ่มนิสิตพิเศษหรือนิสิตพิการเนี่ยจะมีเงินทุนสนับสนุนจากอวนะคะที่จะช่วยให้น้องๆสามารถเรียนได้โดยได้รับเงินสนับสนุนก็คือเป็นเงินช่วยเหลือค่าธรรมเนียมการศึกษาในทุกภาคการศึกษานะคะน้องๆสามารถยื่นติดต่อกับพี่เจ้าหน้าที่หน่วยทุนการศึกษาเพื่อขอรับทุนการศึกษานี้นะคะตั้งแต่ที่น้องๆเข้ามาเรียนในชั้นปีที่หนึ่งจนถึงชั้นปีที่สี่เลยนะคะตลอดถึงการช่วยเหลือดูแลกรณีน้องๆมีปัญหานะคะสำหรับน้องๆที่เป็นนิสิตพิเศษหรือนิสิตพิการเนี่ย การใช้ชีวิตประจำวันนะคะต้องการขอความช่วยเหลือ จากพี่ๆที่ดูแลด้านนิสิตพิการหรือนิสิตพิเศษเนี่ยก็สามารถแจ้งความ ต้องการที่จะขอรับความช่วยเหลือได้อย่างเช่นเรื่องของ การติวนะคะการจัดตารางเรียนการขอคำแนะนำในเรื่องการใช้ชีวิตการปรับตัวเข้าหาเพื่อนนะคะก็จะช่วยเหลือน้องๆได้ตลอดที่น้องๆใช้ชีวิตอยู่ที่มหาวิทยาลัยส่วนทุนที่นอกเหนือจากนี้ยังมีมาเรื่อยๆค่ะก็คือทุนการศึกษาจากหน่วยงานภายนอกยังมีอีกเยอะมากนะคะยกตัวอย่างเช่น ทุนของ มูลที่อายิโนโมโตะนะคะซึ่งเป็นทุนส่งน้องเรียนจบรับสมัครตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งเลยนะคะเข้ามาปีหนึ่งเนี่ย นำผลการเรียนนำกิจกรรมเพื่อสังคมที่เราเคยทำมาระดับมัธยมยื่นขอรับทุนการศึกษากับระบบของทางทุนนะคะ ทุนการศึกษาตัวนี้มีมูลค่า สามหมื่น บาทต่อปีแล้วก็ให้จนจบการศึกษาด้วยนะคะนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีอีกหลายทุนมากนะคะก็ทุนอย่างเช่นเครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะปีนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนเกณฑ์ของการรับทุนนะคะเป็นการเริ่มให้ทุนตั้งแต่อยู่ชั้นปีที่หนึ่งเลยนะคะแล้วก็เป็นทุนต่อเนื่องจนน้องเรียนจบเหมือนกันนะคะแต่มูลค่าทุนเพิ่มด้วยนะคะจากเดิมเนี่ยเคยให้ทุนที่ สามหมื่น บาทปีนี้เพิ่มเป็น ห้าหมื่น บาทต่อปีนะคะน่าสนใจมากนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีทุนมูลนิธิทิสโก้เพื่อการกุศลนะคะมูลนิธิทิสโก้เนี่ยจะช่วยเหลือน้องๆในกรณีที่น้องๆมีปัญหาว่าอาจจะเป็นนิสิตที่อยู่ในคณะสาขาสาขาที่ไม่ได้กู้ยืมหรือว่าครอบครัวเนี่ย ไม่ได้ให้น้องๆกู้ยืมเนื่องจากอาจจะมองถึงความ ยังไม่จำเป็นในการกู้ยืมแต่ยังสามารถขอทุนอื่นได้คนที่ไม่ได้ขอกู้ยืมกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ยขอทุนมูลนิธิทิสโก้เพื่อการกุศลได้ทุนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อปีค่ะแล้วก็ให้จนจบการศึกษาอีกนะคะที่เล่ามานี่คือยังไม่หมดเลยนะคะเป็นแค่เศษส่วนหนึ่งของทุนการศึกษาที่มีเข้ามาที่มหาวิทยาลัยเรานอกจากนี้ยังมีอีกเยอะมากนะคะรวมถึงทุนภายในของมหาวิทยาลัยเราเนี่ยก็ยังมีอีกเรื่อยๆตลอดทั้งปีนะคะ แม้กระทั่งน้องๆที่จบการศึกษาชั้นปีที่หนึ่งแล้วนะคะพลาดโอกาสรับทุนหรือว่าพลาดโอกาสไม่ได้ติดตามข่าวสารแล้วก็ไม่ได้สมัครพอขึ้นชั้นปีที่สองปีที่สามปีที่สี่ยังมีทุนที่เปิดรับสมัครสำหรับนิสิตปีสองรับสมัครนิสิตปีสามนะคะก็ยังมีเข้ามาอีกเรื่อยๆตลอดทั้งปีนะคะก็คิดว่าถ้าน้องๆที่มีความ สนใจนะคะติดตามเพจแล้วก็ติดตามข่าวสารอยู่เรื่อยๆเนี่ยน้องๆมีโอกาสที่จะได้รับทุนการศึกษาแน่นอนในส่วนของ ทุนที่น้องๆได้รับมาจากระดับมัธยมนะคะก็จะมีหลายๆทุนที่ส่งเสริมการศึกษาถึงขั้นระดับปริญญาตรีนะคะในส่วนนี้ขอให้น้องๆมาติดต่อพี่เจนนี่นะคะหรือว่าพี่เจ้าหน้าที่ที่หน่วยแนะแนวและทุนการศึกษานะคะโดยถือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการได้รับทุนนะคะยกตัวอย่างทุนเหล่านี้ได้แก่ทุนนักเรียนในพระราชานุเคราะห์นะคะทุนการศึกษาเพื่อการศึกษาสงเคราะห์นะคะทุนเฉลิมราชกุมารีนะคะทุนมูลนิธิช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะหรือทุนจากธนาคารหน่วยงานมูลนิธิต่างๆที่ระบุว่าให้ทุนน้องๆตั้งแต่ระดับมัธยมจนถึงระดับปริญญาตรีให้ถือหลักฐานทุนการศึกษาเหล่านี้มาติดต่อพี่เจ้าหน้าที่ที่หน่วยแนะแนวและทุนการศึกษาเพื่อประสานกับหน่วยงานที่เป็นผู้ให้ทุนแล้วช่วยเหลือน้องๆในเรื่องการประสานงานส่งเอกสารที่เกี่ยวข้องแล้วก็ขอรับทุนพร้อมกับเบิกเงินทุนต่อเนื่องให้กับน้องๆจนจบการศึกษานะคะตัวนี้ก็คือเมื่อเข้ามาเป็นนิสิตที่นี่แล้วสามารถมารายงานตัวกับพี่เจ้าหน้าที่ได้เลยสำหรับน้องที่ต้องการจะกู้ยืมกยศจะมีอยู่สองกลุ่มก็คือคนที่กู้ต่อเนื่องมาจากมัธยมอยู่แล้วกลุ่มนี้สามารถมายื่นขอกู้ยืมต่อเนื่องในระบบออนไลน์ได้เลยนะคะจะมีการ อนุมัติให้ทุนกับน้องๆในหลักสูตรที่เกี่ยวข้องที่เป็นที่ต้องการของสังคมของประเทศชาติตามประกาศของกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษานะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่ไม่เคยกู้ยืมเลยนะคะก็สามารถยื่นขอกู้ยืมเป็นผู้กู้รายใหม่นะคะได้เลยซึ่งตอนนี้ลักษณะการกู้ยืมจะแยกออกเป็นรูปแบบใหม่อยู่สองประเภทหรือสามประเภทนะคะที่เกี่ยวข้องกับน้องๆก็ให้ศึกษาเรื่องการยื่นกู้ยืมอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ จะมีข้อจำกัดในเรื่องหลักสูตรสาขาที่น้องๆกู้ยืมนะคะ ก็ให้ศึกษาอีกทีนึงว่าแต่ละหลักสูตรเนี่ยสามารถกู้ยืมประเภทไหนได้บ้างก็สามารถยื่นขอกู้ต่อได้เลยค่ะส่วนของเพจหลักนะคะเป็นเพจ Facebook ที่ให้บริการข่าวสารด้านทุนการศึกษาก็คือ KU.CSC Scholarship นะคะน้องๆกดติดตามแล้วก็ ดูข่าวสารที่มีการเรียบเรียงไว้ให้ในแต่ละปีนะคะก็จะมีต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะมีข้อสงสัยก็สามารถทัก สอบถามข้อมูลจากแอดมินหรือเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด เก้า หนึ่ง สาม สาม แปด ค่ะอันนี้สามารถที่จะขอคำแนะนำได้ตลอดเลย
ค่ะชื่อคิมคิมนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการค่ะ สาขาการจัดการอุตสาหกรรมบริการค่ะ เป็นทุนของหอการค้าอเมริกันในไทยค่ะ ชื่อทุนแอมแชมค่ะ จริงๆแล้วอาจารย์เป็นคนส่งเข้ากลุ่มของสาขานะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะติดตามทุนจริงๆเนี่ยเราก็มีหลากหลายทุนนะคะ เราก็จะสามารถติดตามได้ทางช่องทางของเพจ ซี เอส ซี Scholarship ค่ะ จริงๆแล้วอันดับแรกเลยเนี่ยรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองมากค่ะ ที่เราสามารถก้าวผ่านความความกลัวในการใช้ภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่าทุนนี้เขาจะให้เราเขียนเรซูเม่ในในการที่จะสมัครค่ะ แต้มบุญของหนูเลยนะคะ ก็คือตั้งแต่หนูขึ้นมหาลัยมา หนูมีความยึดมั่นว่าหนูมีเป้าหมายแล้วหนูจะทำกิจกรรมในมหาลัยให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้ค่ะ แล้วทีนี้พอมีทุนนี้มา เขาจะเน้นเกี่ยวกับ กิจกรรมที่เราทำเป็นประโยชน์ต่อสังคมมากแค่ไหน เรามีจิตอาสาในการช่วยสังคมมากแค่ไหน แล้วทีนี้หนูมีเรื่องเล่าให้เขาฟังเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วทีนี้เขาเลยเห็นว่าโอเค เด็กคนนี้มีความตั้งใจที่จะทำกิจกรรมเพื่อสังคมทำงานให้มหาลัยนะเนี่ยค่ะ ก็เลยเป็นแต้มบุญที่จะไปคุยให้เขาฟังแล้วเขาก็เลยสนใจในตัวเราแล้วก็เลือกเรามาค่ะ ก็นี่คือความภูมิใจในตัวหนูเลยค่ะ โดยส่วนตัวแล้วพี่จะได้รับคำถามมาเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าวิต้องเก่งภาษาอังกฤษแน่ๆเลยถึงได้ทุนนี้ไปต่างประเทศนู่นนั่นนี่เก่งจริงๆเลย อยากจะบอกเลยนะคะว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่เรียนกลางๆ ไม่ได้เก่งอะไรมาก แล้วก็พอรู้งูงูปลาปลาแต่ว่าที่สำคัญเลยอะค่ะ พี่มีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจที่จะอยากจะได้มันแล้วก็อยากจะฝึกฝน สาเหตุที่พี่เข้าทุนนี้อย่างที่บอกไปข้างต้นค่ะ คืออยากก้าวผ่าน comfort zone ของตัวเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ทุนนี้เขามีประถมนิเทศที่กรุงเทพด้วยค่ะ เขามีค่ารถค่าเดินทางให้น้องๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะ แล้วก็เขาไปเนี่ยเราก็จะได้ไปพบกับ connection มากมายเลยค่ะ ทั้งเพื่อนต่างมหาวิทยาลัยแล้วก็เพื่อนต่างชาติคือจะเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับโครงการนี้ และนี่คือเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่พี่เลือกที่จะสมัครทุนนี้ แล้วก็ตั้งใจที่จะสมัครทุนนี้ค่ะ เป้าหมายจริงๆแล้วตอนนี้สาขาที่เรียนนะคะ หนูเรียนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวค่ะ ทีนี้หนูมีความคิดว่าอยากจะทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยว เป็นนักพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าเป็นไกด์แล้วก็ทำกรุ๊ปทัวร์อย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีโอกาส แล้วก็ที่สำคัญอยากจะทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศค่ะ เพราะมีความสนใจในวัฒนธรรมต่างๆ แลกเปลี่ยนกันอย่างเงี้ยค่ะอ่าน้องๆนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าเข้ามหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยจะไม่มีกิจกรรมให้ทำกิจกรรมเยอะพอๆกับทุนเลยนะคะ
ค่ะก็ชื่อนางสาวซัลมีบินมะนะคะ เรียนคณะสาธารณสุขศาสตร์สาขาอนามัยชุมชนชั้นปีที่สองค่ะ คือทุนขึ้นทะเบียนของมหาลัย หรือว่าทุนขึ้นทะเบียนของคณะสำหรับขั้นตอนการสมัครนะคะ ก็คือไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ก็คือแค่น้องเนี่ยกรอกใบสมัคร กรอกข้อมูลลงเข้าไป แล้วก็เขียนเรียงความเล็กๆน้อยๆ หลังจากนั้นถ้าน้องติดเนี่ยเขาก็ทางคณะก็จะเรียกสอบสัมภาษณ์อีกทีค่ะ ก็หนูเขียนเขียนเรียงความเกี่ยวกับเรื่องเป้าหมายในการเรียนค่ะ ก็รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจในตัวเองค่ะ ก็สามารถนำทุนเหล่านี้ ไปใช้ในการใช้จ่ายในการเรียน ไม่ว่าจะเป็นการซื้ออุปกรณ์การเรียน และก็สามารถลดค่าใช้จ่ายแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองได้ค่ะ ก็ จะพยายามตั้งใจเรียนให้มากยิ่งขึ้น เพื่อบรรลุเป้าหมายตามที่วางไว้ ก็คือเป้าหมายเป้าหมายสูงสุดก็คือใบปริญญา และก็ มีอาชีพที่มั่นคง และก็ทำให้พ่อแม่ภูมิใจค่ะ ก็ สำหรับทุนการศึกษาต่างๆเนี่ยก็สามารถน้องๆก็สามารถไปติดตามจากเพจ ซี เอส ซี Scholarship หรือไม่ก็ทางเพจของคณะแต่ละคณะค่ะ Adik-adik na, mari belajar di sini na. Di sini ada ชมรม Muslim, ada kakak bebe duk nanti ต้อนรับ for adik. Di sini อบอุ่นนะ Ya. น้องๆที่จะมาเรียนที่นี่ก็คือไม่ต้องกังวลเลยค่ะ มีทุนการศึกษาเยอะมากก็คือจะเปิดเป็นรอบทุกช่วงก็คือทุกทุกเทอมจะมีทุนมาตลอดมาเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ก็จะประกาศทางเพจ ซี เอส ซี Scholarship และก็ทางเพจของคณะค่ะ Uh, di sini uh, adik-adik mari, mari belajar di sini di sini uh, ทุน banyakนะ ทุน banyak benar ทุนhakคณะpun banyak ทุนhak keluar pun banyak ทุน dari บริษัท banyak mari di sini ada semua.